สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกล่อง AIS Playbox นะครับ เป็นกล่องรุ่นใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม อันนี้คือเป็นกล่องปัจจุบันที่เราได้ใช้งานอยู่นะครับสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเก่านะครับ สามารถขอเพิ่มกล่องได้นะครับ รูปร่างสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะครับผม แต่ว่าความสามารถนี้เหลือหลายเลยทีเดียว ในราคาต่อเดือนเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ บวก แวต แต่ว่าความสามารถนี้เพิ่มขึ้นมากมายอย่างแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ รีโมทลักษณะรีโมทเนี่ยก็ค่อนข้างจะถนัดมือดีนะครับ มีเมนู AIS Play จะเป็นช่องทีวีของ AIS มี YouTube มี Netflix มี Disney มีปุ่มสั่งงานด้วยเสียง กดปุ่มช่องต่างๆนานา เมนู แล้วก็อันนี้เป็นหน้าจอหลักของกล่องใหม่ตัวใหม่ ก็จะมีช่องมากมาย มี Netflix มี YouTube มี YouTube Music ช่อง วี ไอ ยู สำหรับดูทีวีเราก็เลื่อนไปยังช่องทีวีของ AIS เดิม ก็จะเป็น AIS Play ตามนี้ ก็เป็นช่องทีวีปกตินะครับที่เราเคยดู อันนี้ผมขอข้ามไปเลย
เกิดขึ้นนั้นเคลื่อนไป
ซึ่งมีข้อดีของมันคือจะเป็นกล่อง Android Box Android Box เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่ม Account Android ของเราเข้าไปในระบบได้เลยนะครับ สิ่งอะไรก็ตามที่มันอยู่ในมือถือเราเนี่ย มันก็จะไปปรากฏอยู่บน YouTube ได้เลย ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแคสให้ดูเป็นตัวอย่าง สำหรับคนที่ชอบดู YouTube แล้วก็รู้สึกว่ามือถือเนี่ยจอมันเล็ก แล้วก็อยากจะส่งภาพเนี่ยขึ้นจอทีวี แล้วก็เปิดเพลงคลอไปนานๆ หรือว่าดูได้อย่างทุกคนทั้งบ้านอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถจะส่งภาพบน YouTube ของเราเนี่ยขึ้นบนหน้าจอทีวีได้ ด่านแรกเราก็ไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็สังเกตตรงเมนูด้านบนนะครับผมที่เป็นรูปรูปจอนะฮะกดได้เลยครับผม มันจะมีให้เราเลือกว่าว่าจะ cast ไปที่ไหนก็คือ cast ไปที่ AIS Playbox เสร็จแล้วเนี่ยภาพก็จะขึ้นไปที่ทีวีได้เลย เราก็สามารถที่จะกด
ในอดีตเราอาจไม่เข้าใจ
เลือก กดเลื่อนได้เลย
ว่า
กด play ได้เลย
เวลาเรา
ถ้าถามผมว่าคนยุทธคืออะไร มันก็ยังตอบยากอยู่เลยครับ ครับ เพราะ
ประมาณนี้นะครับผม
ถ้าเป็นโลกปกติเวลาเราไปฝากธนาคารดอกเบี้ยตรงนี้ธนาคารก็จะเก็บไปใช่ไหมครับจากจากเงินกู้ต่างๆแล้วเขาก็อาจจะมีการให้ดอกเบี้ยเราศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ผมว่ามันดีมากเลยนะครับผม ตอบโจทย์ กับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ได้มากเลยครับขอบคุณครับผม
แต่ในโลกของของ DeFi เนี่ยดอกเบี้ยที่ได้ในในโลก DeFi